แสงตะวันสาดส่องทะลุผิวเมฆเป็นสีทองผ่องอำไพ แม้แต่โลงผีอันพังผุก็ไม่อาจระบุชื่อของเขาได้ เขาเป็นเพชรเหรอไม่ใช่ เป็นทองไม่ใช่ เป็นนาคไม่ใช่ เป็นดินไม่ใช่ เป็นหินไม่ใช่ เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ แม้แต่ข้าพเจ้าผู้พากย์เองก็ยังไม่รู้ว่าไอ้คนที่ว่านี้เขาเป็นใคร เอาละครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LaborGaming วันนี้เราอยู่กันในช่วง ตัวนี้พี่อวย เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันเลย Exorcist เขาเกิดที่ชาทรัสเพศชายอายุ สามสิบ ปี เขาเป็นลูกครึ่งระหว่างเอลฟ์และมนุษย์ ว่ากันว่ามนุษย์สามารถตั้งครรภ์กับเอลฟ์ได้ หากแต่มันยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ แต่การมีอยู่ของเขาคือสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง การมีอยู่ของ Exorcist นั้นสุดแสนมหัศจรรย์เฉกเช่นเดียวกับความสามารถของเขา เอาละครับ มาเริ่มกันที่ stat ของ Exorcist นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า Exorcist เป็นฮีโร่คลาส Spirit ธาตุโลหะ และก็เป็นสายโจมตีนะครับ ที่เลเวลหนึ่ง เอช พี จะมีอยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบ การโจมตีกายภาพจะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ การโจมตีเวทจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ระยะการโจมตี ยี่สิบจุดแปด ความเร็วการโจมตี ศูนย์จุดหกศูนย์สอง การป้องกันกายภาพ สองร้อยห้า การป้องกันเวท หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่าความเสียหาย critical หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical สองเปอร์เซ็นต์ และความเร็วการเคลื่อนที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ มาต่อกันที่ skill ของ Exorcist นะครับ ที่เลเวลหนึ่ง skill ที่หนึ่ง วิญญาณผวา ทุก สิบ วินาทีจะ teleport ไปด้านหลังของศัตรูไกลสุด เจ็ด ช่องนะครับ skill ที่สอง เนตรมรณะ เมื่อโจมตีทุก หก ครั้งจะสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack กายภาพ แล้วก็บวกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้สุด สอง ตัวนะครับ ถัดมาคมบุปผา เมื่อโจมตีมีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack กายภาพบวกกับ หนึ่งร้อย หน่วย แก่ศัตรูและฮิวให้ตัวเองในปริมาณเท่ากับความเสียหายนั้น จาก skill ของ Exorcist นะครับ จะเห็นว่าหน้าที่หลักของตัว Exorcist นั้นจะมีหน้าที่เข้าไปล้วงด้านหลังของศัตรูนะครับ ทำการโจมตีตัว damage แถวหลังของศัตรู และสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วย skill คมบุปผานะครับ ทุกการโจมตีเขาจะมีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะคืนเลือดตาม damage ความเสียหายที่เขาทำไปนะครับ ซึ่งจะทำให้เขาตายยากนะครับ ในส่วนของ skill ติดตัวที่เมื่อทำการอัพเลเวลของตัวละครแล้วจะได้รับ skill ปลดล็อกตามลำดับ ตัวนี้ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ สำหรับการผสม Exorcist นั้น ผมจะลงรายละเอียดไว้ดังรูปด้านข้างนี้นะครับ ผมจะพูดถึงตั้งแต่ สอง ดาวขึ้นไปนะครับ จะใช้ Enchanter บวกกับ Shaman เพื่อเป็น Servant และ Monk กับ Blacksmith เพื่อเป็น Whitesmith ก่อนจะใช้คิ้วสองเม็ดเพื่อทำการรวมตัวกันของ Servant และ Whitesmith เป็น Exorcist ครับผม สำหรับคนที่ปลดล็อกเลเวลสองของ Exorcist แล้วนะครับ ผมจะแนะนำวัตถุโบราณที่ควรสวมใส่นะครับ ลำดับการใช้งานถ้าตามความเห็นส่วนตัวของผม จะแนะนำให้เลือกความเร็วการโจมตี การโจมตีกายภาพ และอัตรา critical ครับ เช่นเดียวกับตัวการ์ด Arcana นะครับ ผมจะแนะนำให้ใส่ตัวเพิ่มความเร็วการโจมตี หรือเพิ่มโจมตีกายภาพ หรือการเพิ่มค่า critical rate นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู gameplay ของตัว Exorcist กัน มา โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น Exorcist นะครับ คือหลักๆก็คือควรจะต้องมีแท้งเพื่อยืนกันแนวหน้าไว้นะครับ เพราะว่า Exorcist หลังจากที่เดินเข้ามาประมาณ หกถึงแปด วิ เขาจะบิงเข้าไปด้านหลังศัตรูนะครับ จำเป็นต้องมีตัวยืนค้ำข้างหน้าให้เขา ที่เหลือเดี๋ยวเขาจะจัดการเองเนาะ โอเคครับ เป็นยังไงบ้าง หวังว่าจะถูกใจและก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่มองหาตัวสำหรับแบก ตัว Exorcist จะแบกได้จนถึงด่าน หก เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว คราวหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้น อย่าลืมติดตามมานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ